พูดได้เลยไหม
พูดไปเลย
เย้ สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับซันอีกแล้วซันซีอัพกับเกม BR นะคะ ยังคงอยู่กับ BR วันนี้อยู่กับเกม OhShape เป็นเกมเต้นนะคะ น่าจะไม่เหมือนหัวเท่ากับที่ผ่านมา เพราะว่าเราได้ปรับมุมกล้องแล้ว
เสียงเพลงไง
ไม่มีนะ
เพราะมันยังไม่ได้เข้าเพลงหรอ
ไม่แน่ใจ เเรารอคนมาก่อน แล้วเราค่อยโชว์เต้น
นะอยู่ยังนะ
คุณสุริยันมาแล้วเหรอคะ
เห็นชัดไหม
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นแชทอ่ะ สวัสดีนะคะ คุณสุริยัน แต่ฉันมองไม่เห็นแชท
เดี๋ยวลอง refresh นะ
วันนี้ฉันมาเต้นนะคะ ไปดูว่าจะฮาไหม
เฮ้ยทำไมจะเดี๋ยวพี่ดูสักแป๊บนะสักครู่นะ
โอเค งั้นเดี๋ยวรอคุณเหมียวนะคะ
ไม่
เฮ้
ลองเต้นก็ได้เดี๋ยวพี่ดู
มาแล้ว เห็นแล้ว เห็นฉันแล้ว เอ โอเค งั้นเดี๋ยว วันนี้ฉันมาเต้นโชว์นะ มารับชมกันเลยดีกว่า ปึ๊บ
เริ่มไปเริ่มไปหันหลัง
โอเค
อ๋อยัง
อ้าว ยังใช่ไหมอ้าวลืม แป๊บหนึ่งนะคะ ขอหันหลังก่อน โอเค
คุณเองกดไลค์
คุณเนขอบคุณที่ช่วยกดไลค์นะคะ
เห็นไหมหน้าจอเลย
เราไม่ทันมอง นะ โอเค วันนี้ซันจะมาเต้นโชว์ สู้ตาย ไปที่เมนู ซันเมื่อกี้ซันลองแอบลอง tutorial ไปนิดนึงนะคะ
ได้ยินเสียงเพลงใช่ไหม
เต็มไปหมดเลย
เพลงปะ
ได้ยินจ้า อันนี้คือ อะไรอัลบั้ม1อัลบั้ม2อันนี้คือเพลงหรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เพลงไม่รู้
K-pop Dance อ่ะ ต้อง K-pop ปะไม่มี J-pop หรอ เอาแนวไหนดีทุกคน เดี๋ยวนะ หาแนว เอาเพลงฝรั่งหรือเอาเพลงเกาหลี เอาเพลงฝรั่งหรือเพลงเกาหลีคะ ช่วยเลือกหน่อย ช่วยเลือกหน่อย เอาล็อกล็อก เอาแนวไหนดี <laughs> เรื่องมากนิดนึง ไอ้นี่ก็ตืดตืดนะ เอาตืดตืดไหม เอาลองตืดตืดก่อนแล้วกันนะ พี่มิวสวัสดีค่ะ รอดรอดวันนี้ต้องรอด ดูดิว่าวันนี้ซันจะทนได้กี่นาที โอเค เอาเพลงตืดเนี่ย เอาแบบ มีเดียม ไทเอาคืออะไรอ่ะ ไป เต้นเต้นเต้นเย้ โหมาถึงก็ท่าแล้วเนี่ยโอ้โหทำไมท่าอุบาทขนาดเนี้ยกำลังสไตล์ ท่าโคตรอุบาทเลย โอ้โหท่า โอ้โห โอ้โหท่า
เป็น
มันอย่างได้ เออ หมอบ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 ยาว เออลบเออ ทันไหมเนี่ย เออเออเออ เออ ออกกำลังกายชั้นดีเลยนะเนี่ย อ้าวไม่โดน โอ้ย โอ้โหท่ากำนำ โอ้ย อะไรทำไม่ได้ทำไม่ทันละ โอ้ ยเดี๋ยวนะแพ้ได้ยังไง
คุณเมย์บอก
พี่เบียร์น่าจะเล่นนะคะ ดูทันเล่นไปก่อนนะคะเอาใหม่ โอ้ หอบใช้ได้ อื้อท่ากำนำ อุ้ยทำท่าผิด โอ้โห สุดยอด ชกโดนไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ยโดนชน
คุยกันบอกว่าคุยกันเป็นแค่
<laughs> โอ้โห สุดยอดอ่ะ ใครลดความอ้วนนี่เกมนี้เหมาะมาก โอ้โหเจอท่ากำลังเข้าไป เออ เริ่มจะแผ่วละ เออ เออ โอ้ โอ้ เฮ้ยจบเพลงเย่ คุณเหมียวสนใจแดน ท่านยังหอบขนาดนี้คุณเหมียวจะขนาดไหนคะเนี่ย เพลงเดียว เพลงเดียวก็หอบกินละ หาเพลงใหม่ เพลงแนวไหนเด เกาหลีด้วยไหม
เดี๋ยวก็
อัลบั้มสอง
โอ้เยอะนี่หว่า
บูมบูม หาเพลงก่อนนะ ระหว่างหาเพลงก็คือ พักหายใจ ไม่ค่อยมีเพลงที่รู้จักเลยอะ
I'm ready to play now. Put me in the game now.
โอริกามิ
I came.
โอ้
I can see my name in lights. Spark from the heart and it shines so bright.
เพลงนี้ เท่
Yeah, let the whole.
อะ ดูเหมือนเพลงไม่ต้องออกแรง หายใจเข้าลึกเลย ฮึบ มันถึงไม่โดนเหรอ
Yeah. Can I ball for a minute? Ride on. I got this, let it roll like a night storm. Forever winning, don't you ever get in my way.
เฮ้ยโดน
Cause otherwise I'ma rise up in your face. Teamwork, head first, with my feet in the dirt, extreme thirst, feel the surge of adrenaline burst.
เฮ้ย โดนอยู่
My knees hurt, please nurse, let the medicine work so I can get up there and be professionally superb. I won't stop till I'm certified.
ยอด
Won't stop till I'm first to rise. I'm on top, getting first prize. Gold medal, get a running ahead of you, it's time.
อือ โอ้ยมีโดนได้ไงวะ
Let's go. I got this, let it burn like some petrol. I'm getting W, so don't you ever doubt this. Cause otherwise I put my money where your mouth is. You heard right that the earth is mine. Burn bright, let the ember shine. You know I'm gonna get it every time.
เฮ้ย ไอ้ท่านั้นสีแดงทำไมมันไม่โดน
I can see my name in lights. Spark from the heart and it shines so bright.
เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว
Let the whole world know. Let's go, let's go, let's go. I can see my name in lights.
โอ้ย
Ball till I fall and I'm feeling alright. Yeah, so let the whole world know.
บางทีก็โดนบางทีก็ไม่ โดน
Let's go, let's go, let's go.
งงเหมือนกัน
Right. I'm with the stars and I'm feeling superb.
ตึ๊บ เออ
An excellent definition of the true word. And every time that we in it, there's a new version of it.
เฮ้ยโดน
Making a tap that they can use further. And I don't sleep,
เฮ้ย
awake, creep through the to the morning.
สวย อ้าว
Wants what I see coming to me for the work that I put in every day, 'cause I'm hustling.
ผิดท่า เออ
That's right, I'm sanctified.
เออ
Living large 'cause I paid the price.
อืม
And my mama gave the same advice. She said, boy, being smart doesn't
เฮ้ยเพลงนี้ก็ไม่เหนื่อยเท่าอันเมื่อกี้
winner. Let's ride.
Competition get diminished every time. Playing hard till it's finished, and then some. But we ain't scared, we prepared for anything. You heard right that the earth is mine. Burn bright, let the ember shine. You know I'm gonna get it every time. Champion, wearing the crown.
โด
I can see my name in lights, spark from the heart and it shines so bright.
นมาไม่รู้
Yeah, let the whole world know. Let's go, let's go, let's go. I can see my name in lights, ball till I fall and I'm feeling alright.
ยอด
Yeah, so let the whole world know. Let's go, let's go, let's go. I can see the lights, I can feel the moment.
Let's go let's go
With a spark from the heart, grab it and hold it.
<laughs> เสียง ไปแล้วนะ
I can see the lights,
ออกกำลังกายกลางดึก
fire blazing. With a spark from the heart, it's mine for the taking.
โอ้ชนไว้ น่ะ
I can see my name in lights, spark from the heart and it shines so bright. Yeah, let the whole world know. Let's go, let's go, let's go. I can see my name in lights, ball till I fall and I'm feeling alright.
เอ้ย
Yeah, so let the whole world know.
สวยอยู่
Let's go, let's go, let's go. Yeah,
อยากเห็นสภาพอวตารตัวเองมากเลย
my name in lights.
เต้นอุบาทไหมเย่
Let's go, let's go, let's
เออ อันเนี้ย เออ
Spark from the heart and it shines so bright.
อืม เออ
Blazing. Let's go, let's go.
เย้อ่ะ
Ball till I fall and I'm feeling alright.
let's go let's go เอ
Let's go, let's go, let's go.
เออ let's go
Yeah, so let the whole world
เออเออืม
Let's go, let's go.
เออเย้เย้สองเพลงติดอะหอบเล็กน้อยจนถึงปานกลาง
I can see my name in lights, spark from the heart and it shines so bright.
อะไร นะ คลิป ติดเหลืองแหง
Let the whole world know.
<laughs> คืออะไรคลิปติดเหลือง
Let's go, let's go, let's go.
เปิดไป
I can see my name in lights, ball till I fall and
อะไรนะ เอาจริงเหรอ
มันก็ปกติอะช่างมา
ไม่เป็นไรฮะโหดูเพลงเฮ้ยมี custom song ด้วยอ่ะมันน่าจะมีเพลงที่แบบเรารู้จักคุ้นหูกว่านี้โอ้เพลงนี้ก็ดูแบบชิลๆอยู่นะนั่งเลยครับจังหวะนี้เฮ้ยเพลงเพราะอ่ะไปก่อนแล้วเหรอบ๊ายบายนะคะเพิ่งดูไปสองเต้นไปสองเพลงเองนะ <laughs> เอ๊ โอ้โห ฟังสันหอนนะ โอ้โห เต้นเก่งเป็นบ้า <laughs> โอเคค่ะฉันจะอยู่ถึงไหมเนี่ย ปกตินี่อยู่ได้18 นาทีน็อกจ้ะ ฉันแพ้ได้ยังไง เอาใหม่ เอาใหม่ อะไรนะ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเมื่อกี้มันพลาดได้ไง เฮ้ยเพลงเร็วกว่าเดิมด้วยว่ะเราเลือกเป็นมีเดียม หาเรื่องให้เหนื่อยกว่าเดิมอีกอ๋อ โอ้โห ดูนี้ก็ธรรมดาก็พอมั้งเนี่ย ว้าว สงสัยต้องธรรมดาก็พอมั้งมือใหม่หัดเต้น ฉะนั้น ธรรมดานะคะ เราจะพิชิตเพลงนี้ให้ได้ <laughs> ดูว่า สั้นๆจะซ้อมได้กี่เพลง เพลงที่3นี่ ยังไม่รอดเลย วันนี้ นี่ต้องรอดชัวร์ เย่ ใช้สมาธิใช้สมาธิ เดี๋ยวนะคะ อ่านแชทไม่ทันนะคะตอนนี้ โอ้โห ได้อยู่ โอ้ย อ้า ไม่นะเฮ้ย ฉันไปชนอะไรตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ เพลงนี้มันก็ออกจะช้าทำไมฉันแพ้วะ ฉันจะพิชิตเกมเพลงนี้ อยากรู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหนอะ เฮ้ย โว้ <laughs> ตั้งสมาธิสุดๆ ฉันพลาดตรงไหนอะ ฮะ เออ อืม โอ้ยเกือบขึ้นไม่ทัน โอ้ย เฮ้ยทนอีกนิดเดียว มันน่าจะใกล้จบแล้ว อ้าย <laughs> ตายเฉยเตรียมยาดมกันนะไปเลย ฉันขอดมยาดมแป๊บ คุณเหมียว เตรียมน้ำให้หน่อย <laughs> เออ คิดยังไงไม่ได้ เกมนี้ตอนกลางคืน เดี๋ยวนะ ขอกินน้ำแป๊บ สักครู่ คุณเหมียว น้ำก็น้อยหนึ่ง ออกกำลังกายยามดึก สุดยอดเลย เพลงนี้ ตั้งเป้าเพลงนี้ ต้องชนะจ้า สู้ เหมือนจะเห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง ตรงรอบนี้ไม่น่ารอด โอ้ รู้แล้วที่ตรงไหน <laughs> เฮ้ยเพลงนี้มันอะไรวะเนี่ย มันก็ง่ายๆ เริ่มมีสมาธิแล้วฮะ ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรนะทำสมาธิ อื้อหือ นิดเดียวซัน สู้สิ เออใกล้แล้วใกล้แล้วซัน เพลงช้าแต่แม่งเต้นเหนื่อยโคตร อีกนิดเดียว เต้นไปเสียวไป เพลงเหมือนจะจบแต่มันไม่จบเลย ยังอีกเหรอ เฮ้ยเออ เอ้ยเพลงมันไม่จบอ่ะ โอ๊ย เฮ้ยเพลงยาวไปปะ เดี๋ยวตายนะ เราประมาทเพลงนี้ อ้ายตัดจะจบอยู่แล้ว <laughs> หมอตามหมอมาเลยมีคน โอ้ยเฮ้ยเพลงนี้มันยาวไปอ่ะ เปลี่ยนเพลง อุตส่าห์อดทนเล่นมาตั้ง หลายตา เออ เปลี่ยนเพลงดีกว่า ถ้า custom ได้ด้วยเหรอถ้า custom ไม่เป็น ผมขอเพลงที่ชื่อว่าตะกี้
I'm ready to play now. Put me in the game now. I came here to prove it.
อ่ะ เพลงนี้ ลุ้น 18 นาทียังคะฉันทำลายสถิติตัวเองหรือยัง ฮะ ที่เยี่ยมที่ทำสมาธิล้วนๆ โอ้ โห ไม่ทัน เหมือนต่อยมวยเลยเพลงเนี้ย โอ้โหยอด โอ้โห เฮ้ย สวยอยู่นะ อาจจะรอด โอ้ย ชิลมากเพลงนี้ <coughs> เริ่มหอบ เฮ้ย เพลง มันง่ายจังวะ ไอเพลงเมื่อกี้ทำไมมันแบบ <laughs> ขอดมยาดมแป๊บนะ <laughs> โอ้โหหอบ เพลงนี้เต้นไปแล้วนี่หว่า เราลองแบบมีเดียมสิ หาความหอบให้ตัวเอง เฮ้ยหาความหอบ โอ้โห ได้สักท่าไปเนี่ย โอ้ย ไม่รอด ยากไปอ่ะ สงสัยต้องฝึกมากกว่านี้ เอาเป็นธรรมดาแล้วกัน โห สวยงาม ชิล โอ้โห สบายบือ สบายบือสะดือโบ เฮ้ เฮ้ โอ้โห สวยงามอีกแล้วครับ ระดับธรรมดาก็งี้ DBK อยู่อันดับ โอ้ย มีเราเป็นคนไทยคนเดียวในชาร์ต หรือเปล่าวะ ดูสิ มีคนไทยไหม นี่ระดับโลกเลยนะ อ๋อเราอยู่ที่ 43 บัฟ 43 ก็จะตายแล้วนะ ระดับโลกนี่ ได้อยู่ที่อันดับ 11,169 ใช้ได้เลย โอเค เหมือนจะเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ ขอหันหน้าก่อน อาการออกแล้ว เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอเค ไปก่อนนะคะทุกคน ไว้วันหลังมาใหม่นะคะ บ๊ายบาย หอบแล้ว